สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ วันนี้สิมา แจ้งข่าวด่วนๆนะครับ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยผมบอกว่าสิกล้าเมล็ดพันธุ์วันที่ยี่สิบสองครับ ให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนมันตกหนักนะครับพายุเข้า ดินมัน แฉะน้ำแห้งนะครับ ถ้ากล้าช่วงนี้ ปะทาพายุมันออกบ่ออกง่ายนะครับ เดี๋ยวมันสิปลูกบ่ได้นะครับ มันสิเฮ็ดให้เบี้ยฟักทองเฒ่านะครับ ถ้าเบี้ยฟักทองเฒ่ามันสิ ติดยากนะครับ มันสิ บำรุงยาก มันสิเป็นเบี้ยแคระแกร็นมันสิ นานงามนะครับให้เลื่อนมือออกไปก่อนนะครับ เป็นมือใดเดี๋ยวสิแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าสิบอกมือล่วงหน้าถ้าพายุมันบ่ออกเดี๋ยวมันสิ พลาดอีกนะครับ ให้เบิ่งพายุนำนะครับ ให้เบิ่งฝนนำเพราะว่า ถ้าฝนมันบ่ทันหนีมันก็ปลูกบ่ได้นะครับ ถ้ากล้าไว้แล้วมันสิเป็นเบี้ยแคระแกร็นเบี้ยเฒ่านานงามนะครับ นี่ฝน ตกมาบางหันนี่เล่นเบิดเลยนะครับนี่ดิน อมน้ำย่างออกน้ำเลยนะครับนี่ ให้เลือดออกไปก่อนนะครับ ก็เลยมา แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับผู้ที่สิปลูกพร้อมกันกับผมนะครับ เลื่อนออกไปอีกนะครับ เมล็ดพันธุ์ผู้ที่ซื้อมาว่าท่านในกานะครับก็ เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ บ่เกิน วันที่หนึ่งตุลาคิดว่า คือสิได้กานะครับ เพราะว่าทุกปีนี่ก็คือช่วงวันที่ ที่หนึ่งนะครับ ปีนี้ว่าสิเอาออกก่อนบ่ได้นะครับ พายุมันบ่หนีนะครับ ก็ ซ่อมเบิ่งพายุฝนซอยกันนะครับ ผู้ใดฮู้ ข่าวฝนพายุ จังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมนำแน่นะครับ สำหรับผู้ที่ฮู้ข่าวสารนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ ติดตามปานใดนะครับ ข่าวสาร ถ้าแม่น ท่านใดฮู้ก็ส่งข่าวให้นำนะครับ เดี๋ยวมื้อใดสิ เตรียมกล้าเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมสิ แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ โจ้ไว้นะครับ ดีกว่ากล้าแล้วก็ เสียการลงทุนนะครับ ช่วงที่ กล้านะครับก็ให้มันประสบความสำเร็จนะครับ มันจั่งสิบ่เสียการลงทุน ให้เบิ่งฝนไปนำนะครับ เพราะว่าทุกปีนี่ก็ปลูก บ่เกินวันที่สิบตุลานะครับกล้าเมล็ดก็สิเป็นประมาณต้นเดือนจั่งซี้นะครับ ซ่อมฝนไปนำนะครับวันนี้ก็มา แจ้งข่าวนะครับ ว่าให้เลื่อนการกล้าเมล็ดพันธุ์ออกไปก่อนนะครับ เมื่อได้กล้าเมล็ดพันธุ์สิแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับก็ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับผม